ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรแห่งความมืดนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin สอง skin หรือว่าเหมาตู้ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยระยะเวลาของมันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะวันที่สามเราถึงวันที่หกนะครับก็ราวๆสามวันนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยนะครับและในการสุ่มหนึ่งครั้งเขาจะมีบอกนะครับว่าสุ่มหนึ่งครั้งใช้กี่คูปองบ้างนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย คูปอง ต้องการสอง skin จากกิจกรรมนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง ต้องการที่จะเหมาตู้จากกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ คูปองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับที่ผมคิดเนี่ยคือคุณสุ่มนะครับบางทีคุณสุ่มหนึ่งร้อย คูปองเนี่ยคุณอาจจะได้ skin ใหญ่ทั้งสอง skin หรือว่าทั้งสาม skin เลยก็ได้ แล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับหรือว่าบางทีคุณสุ่มหนึ่งร้อย skin อาจจะไปตกที่ไฮเตะหรือว่า skin ของวูคองเลยก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องได้รับหนึ่งคุณเสียหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรับรางวัลกากๆอันนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งคุณมีโอกาสได้รับ skin ไหนก็ได้นะครับและและอย่างหนึ่งคือไอ้เวลาร้านค้าพเนจรนี้มานะครับ สมมติคุณอยากได้ skin ไหน skin นั้นจะไม่ออกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยยังไงก็แล้วแต่ดวงคุณด้วยนะส่วนตอนนี้ผมสุ่มก่อนละนะครับ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ แล้วผมได้ skin แล้ว แล้วเขาก็งงว่าผมสุ่มต่อทำไมทั้งที่มันเกลือขนาดนี้เขาก็งงว่าผมกดทำไม มันยังไม่รู้ว่าผมดวงดีขนาดไหนวะทุกคน มันยังไม่รู้ไง ถ้ามันรู้แล้วมันจะหนาวไง มันจะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเรียกได้ว่าเกลือมากนะครับถ้าถามว่าพี่ครับ อันไหนมี เอฟเฟกต์ skin อันไหนมีไม่เอฟเฟกต์ skin บ้างนะครับเนี่ยส่วน skin ของซิปกับ skin ของมีน่าเนี่ยเป็น skin ที่ไม่มี effect skin นะครับคิดว่าน่าจะไม่มีนะส่วน skin ของดิโมนิกบูคองอันนี้มีนะครับแล้วก็ skin ของคิกซี่มีนะครับแล้วก็ skin ของดีแรกกับไฮเตะมีนะครับนั่นนั่นหมายว่าคุณสุ่มมาหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าคุณจะได้นี้นะครับถ้าคุณได้เนี่ยหนึ่งร้อยคูปองอ่ะก็ถือว่าเท่าทุนหนึ่งร้อยคูปองนี่คือไม่แย่ นะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับมันไม่มันคุณไม่ได้ดวงแย่อย่างนั้นทุกคนแน่นอนนะบางทีหนึ่งคุณสุ่มไปหนึ่งร้อยคูปองเนี่ยคุณจะได้ skin ของดีแรกเลยก็ได้นะครับซึ่งผมมีเคยมีโอกาสได้นะครับ skin ทาร่าในหนึ่งร้อยคูปองนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมนี้นะเป็นตราเชิญ skin นะครับหมายความว่าอะไรตราเชิญ skin นะครับหมายความว่านะครับคุณจ่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูปองนะครับคุณจะสามารถเลือกรับ skin ไปได้เลยนะครับถามว่าคุ้มไหมนะผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มนะครับเพราะว่าตราเชิญ skin นี้นะครับเปิดเพื่อเลือกรับสอง skin นั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณซื้อไปนะครับคุณจะสามารถเลือกรับได้สอง skin เลยนะเสียแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูปองนะครับสามารถเลือกไปได้เลยนะครับ skin ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin นะได้แก่ skin ของลิปโป้อิลูเมียนะครับแกร็กแกร็กหิมะสลิมเวลามันสลิมเนี่ยมันจะดีผมว่าดีนิดนึงนะเพราะว่าสลิมเนี่ยมันตอนที่มาขายในร้านค้าพเนจรเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับแล้วก็เวลาปลาเนี่ยมันเป็นไข่ด้วยนะปลาไข่เข้าใจปะนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ rare อยู่นะสำหรับวีร่าก็เป็นวีร่าหิมะนะครับส่วน skin ของตาเชน support อันนี้นะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะอืมที่ผมดูดูมาเนี่ยก็คือไม่มีเอฟเฟกต์ skin ทั้งนั้นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับจะถามว่าคุ้มไหมนะครับผมว่าโอเคเลยนะนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ใช่ main เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะจะถามว่าในนี้มีตัวไหน main บ้างครับเนี่ยก็น่าจะมีพวกอิลูเมียนะครับสลิมสองตัวลิโป้นะครับก็ main แกร็กก็ main นะครับแกร็กก็ถือว่าคนเล่นเยอะอยู่นะครับประมาณนี้เลยใครอยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันละกันนะครับโอเคเพิ่มการไม่รอช้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแล้วกันนะเปิดนี้ เปิด <laughs> มันอยู่ไหนนะอยู่นี่โอเคนะเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็เปิดกันเลยนะครับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเติมคูปองต้นเดือนนะครับอย่าลืมไป login รับกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติคุณไม่เข้าไป login เนี่ยมันก็จะไม่ login รับให้คุณนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะเสียไปฟรีๆเลยนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนก็ตามนะครับสมมติมันไม่ขึ้นให้คุณ login น่ะคุณต้องตามไป login นะครับอืมเพราะไม่งั้นเนี่ยผมเสีย skin ของคีร่าไปแล้วนะครับซึ่งปกติ skin ของคีร่ามันจะมีหน้าแรกให้เราเข้าไป login ซึ่งผมเข้าเกมทุกวันเว้ยแต่ผมลืมเข้ากิจกรรมไป login ผมหมด skin ของวีร่าเลยนะครับแต่ว่านะครับไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นค่าโง่ละกัน <laughs> สำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคผมก็อยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าลืมนะอย่าลืมมันก็จะเป็นเหมือนผมนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็ไปเปิดกล่องให้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ดวงหมดแล้วแน่เลยโอกาสออกมาตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมจะไม่ได้ของดีเลยครั้งนี้ผมจะไม่ได้อีกแน่เลย วันนี้วันที่สามแล้วนะพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วคุณจะเอายังไงกับผม คุณจะปล่อยเกลือไหมผมมีเหรอเยี่ยม มันใช่ไหม นะครับโอ้โหเรียกได้ว่า จี เอ็ม ฉลาด จี เอ็ม เอาชุดมาล่อเราทุกคนนะครับ เอาชุดมาล่อเราให้เราเติมเอา skin แม่งร้ายกาจจริงๆนะครับเฮ้ยอ๋อชุดชุดแม่ตกใจหมดเนี่ยเอ้ยจะเฮ้ยทำไม จะเฮ้ยทำไมเฮ้ยและประมาณนี้เลยสำหรับทั้งสองกิจกรรมนี้เป็น skin นะครับ ยังไงเนี่ยผมคิดว่าผมเติมไม่พออยู่แล้วนะสำหรับ ไอ้กิจกรรมเนี้ยผมก็แลก skin เลยแล้วกันนะครับ แลก skin เลยแล้วกันนะครับ เป็น skin นี่เลยนะครับ นี่ไปเลย let's go skin สุดโหด นะครับแลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้แก่ skin พวกนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับ แต่ว่านะครับอย่าอย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของมันคือนะครับ มันจะมีพวกกล่องตราอัญเชิญ skin หรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นกล่องราคาถูกกล่องราคา เก้าสิบเก้า คูปอง แต่ว่าจะมีพวก skin แซมมาทั้ง skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin แล้วก็ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin มาจะแซมแซมมานะครับ ฉะนั้นสมมติคุณสะสมไปพวกเนี้ยไว้เยอะ เวลามันมีพวกกล่องพวกนั้นมา คุณก็นะครับ คือคุณต้องดูว่าสมมติมี skin ของคิกซี่ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เนี่ยที่ว่ากล่องนั้นมันเป็นกล่องเปิดเพื่อรับหนึ่ง skin ที่คุณไม่มีนะครับ ฉะนั้นถ้าสมมติคุณมีพวกตาเจพวกเนี้ยแล้วคุณรู้ว่าเอ้ย skin มันมี skin เยน่า skin นี้อยู่ในกล่องเว้ย สมมติเรากดแตะไปเลือกเยน่าไปแปลว่าเรามีแล้ว แปลว่ามันเพิ่มโอกาสให้เราได้ skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin นั่นเองนะครับ สมมติคุณสะสมไปเรื่อยเนี่ย แล้วทีนี้คุณได้แบบมีสมมติมี skin แบบเยน่าเวฟเฟรมมาสัก skin หนึ่งอ่ะ คุณก็ซื้อไว้เสร็จปุ๊บ คุณก็เก็บพวกสะสม skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin หรือว่า skin ราคาถูก เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยสุดท้ายเหลือ skin เยน่า skin เดียว คุณเปิดไป คุณได้ skin เยน่า โอ้โห เป็นไงนะครับ คุณโจเซฟบอกผมมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับ ก็ยอดวิวที่เมื่อคืนเนี่ยน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเลย ผมชอบมากเลยที่ยอดวิวน้อยผมไม่ค่อยแคร์เว้ย ผมแคร์อย่างเดียวคืออะไรปะ แคร์คือคนมีคอมเมนต์หรือเปล่านะครับ เนี่ยคุณเคยดูโฆษณาดิปะมี spy แฝงอยู่หรือเปล่าเนี่ย โคตรฮา <laughs> ผมตอบไปแล้วว่าขนปื๊ด แล้วอีกสามคนก็หันว่าขนหน้าแข้ง โคตรฮานี่อย่าลืมไปดูนะครับเนี่ยฮาจริงโฆษณานี้นะครับ สวัสดีคุณ อะไรวะเนี่ย คุณชอม คุณบอลไม่ใช่ด้วยด้วยนะครับ โอ เอ็ม จี วงแหวนไว้สาวแกร่ง บอกเลยนะครับว่า skin ถูกเกิน บาง skin ก็แพงเวอร์เช่นนาตาย่านะครับผมเคยซื้อในราคาไม่เกินสามร้อยคูปองของมากสำหรับคุณ วันนี้ช่วยด้วยนะครับ ข้อมูลแน่นเหมือนเดิมเลยนะครับ อยากได้บ้างอ่ะ สวัสดีคุณชมบารุมบุมสนนกระมันจมาสันมัญญาโยด้วยนะครับ อันนี้อ่านมั่วนะอย่าอ่านตามนะครับ ถ้าอยาก ที่อยากได้นะครับ ก็ต้องสมัครไปที่ rov Creator Club นะครับ แล้วก็ต้องทำคลิปนะครับให้มียอดวิวเยอะๆนะครับ เพราะว่ายอดวิวที่ผมมีเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าส่งผลต่อคูปองของผมในแต่เดือนเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้ผมอ่ะ พอคุณคอมเมนต์ให้ผมปุ๊บนะครับ หรือว่ากดไลค์ให้ผมเนี่ย ยอดวิวเนี่ยมันก็จะมีเรียกได้ว่ามีการเผยแพร่ไปแก่แก่บุคคลภายนอกมากขึ้นนะครับทำให้ยอดวิวเยอะขึ้น พอผมได้คูปองมาผมก็มาแจกทุกคน หรือบางทีผมก็ให้ส่วนลด Valor Pass ของทุกคนนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคืนประโยชน์ให้กับคนที่ support ผมนั่นเองนะครับ สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับ ผมจะเก็บคัมภีร์ขั้นสูงไว้ตอนที่มูรัด Extreme เข้าครับนะครับคัมภีร์ขั้นสูงใช้ในการแลกอยากได้สุดนะครับนี่สวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับ skin มูรัดเนี่ยไม่ร้อนรอนานเดี๋ยวก็มานะครับ skin มูรัด Extreme นะครับซึ่งเวลาเข้าเกมมันจะเท่เนาะสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับให้ห้าเต็มสิบนะเก็บความพีไว้รอกิจกรรมหน้าดีกว่านะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับเพื่อนส่ง Valor Pass มาให้พอดีเลยไม่ได้เอาที่ลดราคาจากพี่ อยากจะถามสั้นๆแค่ เพื่อนจริงหรือเปล่า คนในช่องแชทเนี่ยคนในช่องผมเนี่ยช่วยกันบอกหน่อยครับว่าเพื่อนที่ไหนเขาจะส่งวรพัฒน์ให้เราฟรีๆวะ นั่นหมายความว่า คุณชลธารคนนั้นไม่ใช่เพื่อนใช่ไหมแต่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 โทษโทษโทษสวัสดีคุณเซเนโดด้วยนะครับ ไม่มี skin ที่อยากได้เลยครับ Happy Happy Birthday ครับพี่ ไปจำวันเกิดใครมา พี่เกิดยี่สิบเก้าตุลานะน้องไปจำวันเกิดใครมานะครับสวัสดีคุณเอชนิวนะครับผมมีชื่อในการสุ่มแล้วครับชื่อในเกมเบนเซมี่นะครับใช่เบนเซม่าปะเบนเซนอ่านว่าอะไรอ่ะเบนซินเหรอ ใช่เบนซินปะ นะครับและชื่อโอ้โหโคตรเท่อักขระโคตรเยอะผมแอบไปส่องคุณเอสนิวอยู่นะคุณเอสนิวตึงอยู่นะครับเคยเล่นกับคุณเอสนิวอยู่นะครับแต่ว่าพี่ผมอย่าไปอย่าไปเอานั่นนี่คือบอกคุณเอสนิวตรงๆนะอย่าแบบว่าอย่าไปถือสาพี่ผมนะพี่ผมแม่งโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง <laughs> โคตรเบื่อในเวลาเล่นเกมแม่งชอบโทษคนอื่นแต่ว่าพี่ผมแบบตลกตลกโทษไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับอืมจริงๆนะครับตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับอืมอย่าให้เล่าเลยยาว นะครับจริงๆพี่ผมผมก็ไม่มีอะไรหรอกเวลาผมพูดในเกมก็อารมณ์ร่วมเท่านั้นแหละสุดท้ายก็แบบหยอกหยอกหยอกนะเนี่ยอย่าตกใจนะครับสวัสดีคุณพลซ่าด้วยนะครับไม่ได้จัดครับรู้สึกไม่ชอบการ collab ครั้งนี้พี่ลืมชื่อผมและไม่ลืมคุณพลซ่าจะลืมได้ไงมันคือ skin ติดติดเกมแล้วติดมากไปเพิ่งเลิกเล่นไปกับเลิกเล่นมานะครับถ้าไม่ติดเก็บเม็ดไม่ติดงานอะไรเดี๋ยวผมเริ่มอ่านมั่วแล้วครับ <laughs> มันคือ skill เด็กติดเกมติดมากแล้วเลิกเล่นไปเพิ่งกลับมาเล่นอีกทีนึงถ้าไม่ติดเก็บเม็ดไม่ติดงานดาวผมพุ่งเลยครับเล่นแค่วันละ สามถึงสี่ เกมต้องนอนแล้วถ้าไม่ใช่วันหยุดโอ้โหเรียกได้ว่าขนาดเล่นวันละ สามสี่ เกมคอนไปนะคอนสิบดาวแล้วมั้งนะที่ผมไปส่องล่าสุดนี่คือคอนขึ้นแล้วนะ นะครับไวจะจัดเล่นวันละ สามสี่ เกมผมแม่งเล่นวันละ สี่ห้า เกมหกเกมเจ็ดเกม อยู่ Commander อยู่เลย สภาพ สวัสดีคุณอันนี้ด้วยนะครับเฮ้ยเผื่อให้ใจนะครับเดี๋ยวเส้นมาลดราคาน่าเกลียดมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคูปองตอนนั้นหมดไปตั้งเยอะ skin หัวเขียวนะครับ สวัสดีคุณ บัวบุษบาวินิชยาการด้วยนะครับอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่หอน <laughs> เห็นคนน่ารัก ทำไงครับแต่น่ารักไม่เท่าแฟนผมหรอกครับนี่การป้องกัน สวัสดีคุณนนท์ด้วยนะครับนนท์ชาร์กนะครับนอนชาร์กอะไรอ่ะโอ้ชื่อโคตรเลดเลยสำหรับผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับมีแต่ skin ที่ไม่ใช่ main สงสัยต้องลองคัมภีร์รองแหวนเวทรอบถัดไปดูนะครับแน่นอนครับรอไว้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีใหม่ๆมาคุ้มแน่นอนนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับตอนนี้คุณคมกิจกำลังจะใช้สูตรนะครับได้วรพัฒน์ อยากได้ร้านที่มี skin อะไรเท่ๆอยู่แล้วอยู่นานๆจังเลยครับร้านมันมาไวมันเก็บตังค์ไม่ทันสักทีก็เก็บตอนนี้เลยครับเผื่อจะทันนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับสวัสดีครับคุณอาโทเรียเดี๋ยวนี้เงียบๆนะเราไม่ค่อยพูดนะ นะครับมาเฉพาะแบบให้กิจกรรมนะครับยูตาสงสัยโดนยูตาครอบงำหรือเปล่ายูตาคือบ่ได้เบสดี ยาบเต นี่คลิปช่องยูตานะครับเยส คนดังเลยนี่ต้องขอลายเซ็นแล้วนะประมาณนี้เลยนะครับถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจเต็งโกตี้ช็อปได้เลยนะครับเติมกับผมวันนี้จะมีชื่อในการสุ่มบัลพาที่ สี่สิบสอง นั่นเองนะครับก็คือเดือนนู้นเดือนหน้าเลยนั่นเองนะครับใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า สองสอง แล้วก็คิดเห็นยังไงกับร้านค้าพเนจรนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับตอนนี้ผมดูโบจิจบแล้วนะครับโบจิอันดับราชานะครับดูไปถึงตอน ยี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นตอนที่ สรุปรีวิวแค่ซีซั่นแรกนะครับที่ผมดูแค่ซีซั่นแรกนะครับก็เป็น เนื้อเรื่องผมว่าโอเคอยู่นะเป็นการแบบว่าให้เห็นทุกตัวละครนะครับให้เห็นทุกมุมของตัวละครว่ามีพื้นหลังมายังไงและมีเหตุผลในการทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับโดยเฉพาะองค์ราชาเนี่ยก็จะทำให้เห็นทุกด้านเลยนะครับว่าจริงๆที่ไม่อยากไปขัดขวางคนนั้นเพราะอะไรนะครับมันทำให้เราแบบว่าเห็นมิติของเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเป็น เป็นเรื่องเดียวนะที่ผมรู้สึกว่าไอ้ใช่แม่งไม่เชียร์ฝั่งไหนละเออมันมีมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง The Last of Us สอง นะครับเป็นเกมนะนะรู้สึกว่าไม่เชียร์ฝั่งไหนเลยอะอยากให้แบบเออมันจะไปยังไงวะหนังมันจะพากูไปจุดไหนวะ <laughs> คือปล่อยหัวโล่งเลยผมผมเชียร์ใครไม่ได้จริงๆนะครับโบจิก็อยากเชียร์ไอ องค์ราชาก็อยากเชียร์นะครับอืมแต่ว่าก็แอบเชียร์โบจินั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากหาการ์ตูนดูๆนะหาการ์ตูนดีๆดูก็สามารถไปดูที่โบจิได้นะครับอันดับพระราชานะพิมพ์ไปใน YouTube หรือว่าใน Netflix ก็ได้นะครับถ้าอยากสนับสนุนของแท้นะผมก็ใช้ Netflix ของแฟนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครมีหนังดีๆหรือว่าหนังยังไงนะครับสามารถเอามาแชร์กันก็มาแบ่งมาแบ่งกันดูก็ได้นะครับผมก็กำลังหาดูหนังหนังดูนะครับยามๆว่างๆนะครับเปิดไปแบบดูกินข้าวดูตอนกินข้าวอะไรอย่างงี้นะครับก็หาอยู่นะครับใครมีหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์อะไรเด็ดๆนะครับก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ายอดวิวจะเยอะไม่ได้เลยนะครับถ้าสมมติไม่มีทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์นั่นเองนะครับบางทีเนี่ยยอดวิว แปดพัน วิวที่ผมเคยมีมาซึ่งไม่ได้นานแล้วเนี่ยก็มาได้มาจากทุกคนนั่นเองนะครับทุกคนช่วยกันแบบว่า ทำให้แบบยอดวิวเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยนะครับช่วยกันจนมันไปกลายไปถึง แปดพัน วิวได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผมมีวันนี้ได้เพราะทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย